คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณจิ๊บมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณจิ๊บที่ได้ต้องไปพบลูกค้าครับพบลูกค้าที่ต่างจังหวัด ทำให้ต้องพักเข้าที่เอ่อต้องเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งขออภัยฮะ ต้องเข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง จนเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับ เหตุการณ์ย้อนกลับไปประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมาคุณจิ๊บมาพร้อมกับเรื่องชั้นหกโรงแรมหลอนมาอีกแล้วครับเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สามกับสายของคุณจิ๊บกันเลยครับสวัสดีครับคุณจิ๊บ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณจิ๊บตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
จังหวัดลำปางค่ะ
อยู่ที่จังหวัดลำปางลำปางหนาวไหมฮะ
ฝนตกสองสามวันติดเลยค่ะ
อากาศถือว่าดีขึ้นจากการร้อน
ดีขึ้นจากการร้อนค่ะเย็นขึ้นสบายขึ้น
อ่า ลำปางนอกจากจะหนาวมากเนี่ยเขาบอกว่า ไอ้ช่วงอากาศร้อนนี่ก็โอ้โห
สุดๆค่ะ
สุดๆเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะลุยไฟกันเลยทีเดียว
นะฮะ เออคุณจิ๊บกับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังค่ะ
แล้วอยู่ที่นู่นติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
เอ่อแล้วแต่โอกาสค่ะแต่ฟังเป็นประจำค่ะ
โอ้โหขอบพระคุณมากๆไม่ว่าจะสดหรือว่าย้อนหลังได้หมดเลยนะ
ค่ะ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ฟังจากวิธีการพูดฟังจากน้ำเสียงคุณจิ๊บเป็นคนที่พูดจาฉะฉานมาก
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
อ่านะฮะแน่นอนว่าเหตุการณ์ที่คุณจิ๊บจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่โรงแรมเราจะไม่พูดถึงชื่อโรงแรม
ค่ะจำชื่อโรงแรมไม่ได้ด้วยค่ะ
ดีดีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะหลุด ถ้า
ค่ะ
ผมถามเป็นดาวดีกว่า
อืมจิ๊บให้กลางๆนะคะประมาณสามดาวค่ะสามสี่ดาวราวๆนี้ค่ะใช่ค่ะ
สามดาว โรงแรมกลางๆนะ
ค่ะ
โอเคครับชั้นหกโรงแรมหลอนคุณจิ๊บไปเจออะไรมากับเรื่องนี้ครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเล่าลักษณะนี้ก่อนนะคะคือจิ๊บอ่า
ครับ
ทำร้านเกี่ยวกับเช่าชุดแต่งงาน
อืม
ซึ่งเมื่อหกถึงเจ็ดปีก่อนเนี่ยยังไม่มีโควิดเนาะทางร้านจิ๊บจะมีบริการอ่าตัดเช่าเช่า สำหรับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สั่งการตัดเช่าเนี่ยทางร้านจะมีบริการไปถึงที่จังหวัดนั้นๆโดยลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาเองมาหาจิ๊บที่จังหวัดลำปาง
อืม ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าจิ๊บส่วนมากจะอยู่ที่เชียงใหม่
อืม
ค่ะช่วงนั้นก็เหมือนกันจิ๊บก็ต้องเดินทางไปพบลูกค้าเพื่อนำชุดที่ลูกค้าสั่งตัดเนี่ยไปให้เขาลองชุดที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ค่ะโดยปกติแล้วเวลาจิ๊บไปพักเนี่ยค่ะจะมีโรงแรมที่เราไปพักเป็นประจำไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็คือมีห้องเราก็เลยจะ
อืม
เหมือนกับเราชินว่าเออยังไงฉันก็ต้องมีที่พักนะอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องจอง
เรา ใช่ใช่ไม่ต้องจอง walk in มีแน่นอนเนี่ย
อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วจิ๊บก็ลืมไปว่าช่วงนั้นอ่ะมันเป็นเดือนตุลา
ครับ
ซึ่งเชียงใหม่ตุลาพฤศจิกานี่คือ high season ของเขาเนาะ
ครับ
ค่ะแล้ววันนั้นที่เดินทางไปก็จะมีจิ๊บมีน้องชายที่เป็นเป็นดีไซเนอร์มีพี่สามซึ่งเป็นช่างแต่งหน้า
ครับ
แล้วก็ลูกสาวของจิ๊บสี่ถึงห้าขวบไปด้วยกัน
อืมอืม
ค่ะซึ่งจิ๊บเป็นคนขับรถ
ครับ
เราก็ออกเดินทางไปจากลำปางเนี่ยประมาณสักเที่ยงเที่ยงเที่ยงไปบ่ายไม่ค่อยแน่ใจเรื่องเวลาค่ะ
ครับ
เรากะว่าเราไปถึงสักช่วงบ่ายแล้วก็จะได้แจ้งลูกค้าว่าเราได้โรงแรมนี้นะห้องนี้นะ
ครับ
โดยโดยที่ไม่ได้ยังไม่ได้จองโรงแรมเนาะ
ครับ
จิ๊บก็ขับไปพอใกล้ถึงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเราก็เลยโทรไปเพื่อ confirm ห้องว่ามีห้องว่างไหมเดี๋ยวเราจะเข้าพัก
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าขอโทษด้วยนะคะวันนี้เต็มหมดเลย
เรียบร้อย
จิ๊บก็อ่าตกใจละ
อ่า
อ๋อทำไงดีโดยที่ว่าเราไม่ได้มีแผนในหัวว่าเราจะไปโรงแรมไหนอีก
ครับ
ก็เลยคุยกับน้องว่าทำยังไงดีเราบอกไม่เป็นไรเชียงใหม่โรงแรมเยอะแต่เรายึดเส้นหลักนะเราจะไม่เข้าตรอกซอกซอยเจอที่ไหนเรา
อืม ครับ
walk in เข้าไปถาม
อืม
ระหว่างนั้นก็พี่สามก็ช่วยดูในแอปแอปหนึ่งในการจองโรงแรมก็ไม่ว่างคือกฎของจิ๊บคือไม่ถูกเกินไป
ครับ อืม
ไม่แพงเกินไปเพราะเรามี budget ที่เราควบคุมอยู่เอากลางๆที่เรารับได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
ก็ walk in ไปก็เต็ม จองในแอปก็เต็มจนไปถึงโรงแรมสุดท้ายซึ่งตอนนั้นก็คือประมาณสักห้าโมงห้าโมงละ
ครับ อ่า
ค่ะจิ๊บก็เลยขับรถเข้าไปจอดในโรงแรมซึ่งโรงแรมขนาดกลางสามดาวเนาะสามสี่ดาวแล้วก็
อืม อืม
มีรถทัวร์เลยจอดเยอะแยะคนคึกครื้นมากจิ๊บก็เลยบอกว่าอ่ะเสี่ยงดูถ้าไม่ได้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราต้องโทรแจ้งลูกค้าแล้วว่าขอไปลองชุดที่บ้านลูกค้าได้ไหม
ครับ ครับ
ค่ะพอจอดลง ลานจอดรถจิ๊บก็ให้น้องชายวิ่งไปถามที่ front ว่ามีห้องว่างไหม
ครับ
ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ลงรถน้องชายก็วิ่งกลับมาค่ะ
อืม
พอน้องชายวิ่งมาพี่จิ๊บมีห้องว่าง
อืม
เอ้ยดีเลยเอาเอาเอาเลยแต่ว่าเหลือห้องสุดท้ายนะ
เออ เออ แน่
อ่ะ
<chuckles> เออ
แต่ว่า แต่ในความในความคิดเราคือเราไม่ได้คิดเรื่องผีเราลืมไปเลยเราคิดแต่ว่า
อืม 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 เราดีใจ
เย็นแล้วอ่าใช่เย็นแล้วเราต้องรีบแจ้งลูกค้าว่าเราได้โรงแรมห้องไหนเพื่อเราต้องรีบลองชุดต้องทำงาน
เออ ครับ ครับ
สองเราก็อยากพาลูกอาบน้ำเพื่อจะได้หาข้าวเย็นทาน
อ่า
อ่าเราไม่ได้คิดเรื่องเลยเลยก็บอกโอเครีบไปวางตังเลยค่ะงั้นเดี๋ยวห้องหลุดจะไม่มีที่ทำงานกัน
อ่า
เราจิ๊บก็ไม่ได้สังเกตสีหน้าน้องว่าลำบากใจแต่เขาก็ไปจอดเขาก็วิ่งเข้าไปนะเสร็จปุ๊บก็จอดรถขนกระโปรงกระเป๋าขนชุดลงมาปุ๊บ
ครับ
น้องก็ยืนรอตรง front บอกว่าอ่ะเราได้ชั้นหก
อ่า
เราก็เข้าเราก็ขึ้นไปที่ลิฟต์ซึ่งลิฟต์ก็เป็นลิฟต์โรงแรมปกติอะค่ะ
ครับ
สี่คนกำลังสบายก็กดลิฟต์ชั้นหกขึ้นไปปื๊ด
อืม
ปรากฏว่าในในห้องโดยสารลิฟต์มีจิ๊บแค่สี่คนนะคะ
ครับ
พอกดชั้นหกปรากฏว่าลิฟต์ไปหยุดที่ชั้นสอง
อา
อ่ะลิฟต์เปิดเราก็เราก็เคลียร์พื้นที่เรากะว่าจะมีคนเข้ามา
ครับ
แล้วรอสะอึกใจหนึ่งไม่มีใครน้องชายก็ชะโงกหน้าไปดู
ครับ
ซ้ายขวาแล้วกลับเข้ามาบอกว่าพี่จิ๊บไม่มี
อืม
แล้วอ่ะเขาคงไปตัวอื่นโรงแรมใหญ่มีลิฟต์อีกตัวเขาคงไปตัวอื่นแหละเนี้ยค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรกันก็ขึ้นไปชั้นหกต่อ
ครับ อา
พอขึ้นไปชั้นหกลิฟต์เปิดปึ๊บเราก็เดินก้าวออกไปก้าวไปปุ๊บคือเลี้ยวเป็นโรงแรมที่เลี้ยวซ้ายออกจากลิฟต์ปุ๊บเลี้ยวซ้ายไม่ได้ทางตันเราต้องเลี้ยวขวา
อา ครับ อา
พอเลี้ยวขวาปุ๊บจะเจอสามแยกเออเป็นซ้ายกับขวาใช่ไหมคะ
ครับ
ห้องจิ๊บต้องเลี้ยวซ้าย
อืม
พี่แจ๊คคะความรู้สึกที่เราออกจากลิฟต์มันเหมือนภาพตัดอะค่ะเหมือนกับเราอยู่ไปอีกมิติหนึ่ง
อืม อืม
ปกติเราไปโรงแรมต่อให้เรารักษามารยาทยังไงก็ต้องมีคุยกันจุ้งจิ้งแบบเบาๆใช่ไหมคะ
ครับ
แต่นี่เราสี่คนเดินเกาะเลนทางเดินนะคะทางกลางอะ
อา อา
ตรงที่มีไฟบนหัวคือทำตัวเลยพี่บรรยากาศมันวังเวง
อื้อฮือ
มันน่ากลัวมันแบบคือตอนนั้นทุกคนเงียบแม้กระทั่งเด็กสี่ขวบยังไม่มีเสียงพูดอะไรออกมาเลย
อา
พี่พี่พี่สามก็ไม่พูดน้องชายก็คือเดินเกาะกันเป็นก้อนกลมๆตรงกลาง
อา
พอถึงห้องปุ๊บเสียบคีย์การ์ดพุ่งเข้าไปปุ๊บเสียบการ์ดเพื่อให้ไฟเปิด
ครับ
ปรากฏว่าไฟบนหัวไฟบนหัวมันกระพริบ
อา
ตุบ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 
อุ๊ย อุ๊ย
จิ๊บก็เราก็ชะงักแต่เราก็ไม่พูดนะคะแล้วก็ยังแบบยังไงเพราะยังไงดีน้องชายว่าอ่ะไฟมันเสียพี่จิ๊บก็ปิดจิ๊บก็เลยโอเคปิดไฟ
ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บจิ๊บก็โทรแจ้งลูกค้าว่าเราพักโรงแรมนี้นะ
ครับ
ชั้นหกห้องนี้นี่นี่นะ
ครับ
นัดกันประมาณหนึ่งทุ่มลูกค้าโอเคเสร็จปุ๊บน้องชายก็เคลียร์ชุดจิ๊บก็พาลูกสาวจิ๊บอาบน้ำ
ครับ
พอลูกอาบน้ำเสร็จปุ๊บจิ๊บก็มาเปิดทีวีบอกว่าอ่ะเดี๋ยวแม่ทำงานหนูดูทีวีรอนะ
อืม
ปรากฏว่าเปิดทีวีโดยปกติถ้าทีวีมันเสียในความคิดจิ๊บตอนนั้นคือมันต้องเป็นซ่าๆค่ะ
อืม ๆ
ซ่าๆหรือว่าจอดำไปเลยแต่เนี่ยภาพมันออกค่ะแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นสีแดงอะเป็นสีแดง
อืม สีมันเพี้ยนเป็นสีแดงๆอาๆ
ใช่ใช่ทั้งจอเลยค่ะทั้งจอเลยเปิดไปช่องไหนก็เป็นแบบนั้น
ๆ ๆ อา
ใจเราก็ไม่ดีละเราก็หันไปมองหน้าน้องค่ะ
อา
<laughs> ทำยังไงดีน้องก็บอกว่าเออทีวีไม่ดีก็ปิด
เออทีวีมันอาจจะหลอดภาพมันเสีย
แล้วเราโทร
อ้าว
อ่าหลอดอาจจะเสียโทรตามช่างโทรตามช่างอย่างเงี้ยค่ะจิ๊บก็เลยโอเคโทรไปที่
อา ๆ อา อา
front แล้วแจ้ง
อุ๊ยตกใจอืม
front ว่า ขอโทษค่ะแจ้งแจ้งที่
ครับ
front ว่าเออตอนเนี้ยไฟเสีย
อืม
ทีวีเสียรบกวนให้ช่างขึ้นมาดูหน่อยนะคะเขาว่าโอเคเดี๋ยวตามช่างมาให้สักพักก็คือลูกค้ามา
อืม อืม ครับ
ช่วงที่กำลังคุยกับลูกค้าอยู่อะค่ะว่าเออเดี๋ยวเราต้องลองชุดอย่างนี้อย่างนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มีเสียงก๊อกก๊อกก๊อก
อา
พี่สามที่เป็นช่างแต่งหน้าเขาก็เขาก็ไปเปิดประตูพอเขาเปิดเสร็จปุ๊บเขาไม่ได้ปิดเขาเปิดแล้วเขาก็มานั่งเก้าอี้
อา อา อา
แล้วก็เป็นเป็นช่างค่ะแต่ว่าช่างอ่ะ เขาเหมือนเขาก้าวเข้ามาแล้วเขาก็ถือประตูค้างอยู่เหมือนกับคนจะเปิดประตูละค้างอะค่ะ
เออจับประตูค้าง
ใช่จากประตูค้างขาก้าวเข้ามาข้างนึงแล้วเขาก็มองมาทางพวกจิ๊บที่กำลังทำงานอยู่
เออเออ เออ เออ
แล้วเขาก็เหมือนกับหยุดหยุดแบบไปแป๊บนึงจนเราทุกคนก็หันไปมอง
เออ
บอกว่าจิ๊บก็พูดว่าพี่คะช่างใช่ไหมคะเชิญค่ะไฟตรงนั้นเสียแล้วก็ทีวีเสีย
อา อา
แล้วช่างก็ตอบกลับมาบอกว่า ครับเดี๋ยวผมไปตามช่างให้นะครับแล้วเขาก็ปิดประตู
อ้าว อ้าว
งงไหมงงเนาะจิ๊บก็ เอ้าลูกค้าลูกค้าที่มาลองชุดเขาก็มองหน้าจิ๊บเอ้า อ่ะก็เลยอ่ะทำงานแล้วก็ทำงานพอเคลียร์ลูกค้าเสร็จปุ๊บ
เออ เออ เออ
ใช้เวลาประมาณร่วมชั่วโมงนะคะก็ไม่มีช่างคนไหนขึ้นมา
เออ
เราเราพอเราทำงานเสร็จจิ๊บก็เลยโทรไปที่ front อีกทีว่าที่ reception บอกว่าขอโทษค่ะเอ่อห้องนี้นะคะที่เมื่อสักครู่ช่างบอกว่าจะตามช่างมาให้ตอนนี้ยังไม่ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม อืม
เออพี่แจ๊คคะ reception ตอบว่า ช่างไปช่วยพนักงานต้อนรับต้อนรับแขก
ฮะ
งงไหม
เดี๋ยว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 โรงแรมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะคือแขกเอาเข้าใจว่าเป็นช่วง
คือ <laughs> ใช่
high season แขกเยอะมากพนักงานต้อนรับอาจจะต้อนรับไม่พอ
ใช่ ค่ะ
เอาช่างไปช่วยต้อนรับเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่จิ๊บก็ฮึจิ๊บก็แบบเออแล้วแล้วยังไงคะ
เออ
เขาก็ตอบว่าคุณลูกค้าสะดวกย้ายห้องไหมคะ
เฮ้ย
จิ๊บก็ว่าอ๋อย้ายค่ะ
เออ
ย้ายค่ะแต่เขาบอกว่าเออชั้นที่จะให้อยู่ไม่สามารถดูวิวได้นะคะเพราะว่าหน้าต่างติดระแนงอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ซีเรียสมาทำงาน
เออ เออ
โอเคค่ะงั้นคุณลูกค้าย้ายไปที่ชั้นสองนะคะเดี๋ยวจะให้พนักงานไปรออยู่ที่ลิฟต์หน้าชั้นสอง
เออ
จิ๊บก็เลยอ่ะเก็บของจิ๊บก็ไปจัดการอ่าเก็บชุดใช่ไหมคะตอนนั้นลูกสาวจิ๊บนั่งเล่นของเล่นอยู่บนเตียง
เออ เออ เออ
น้องชายจิ๊บเก็บอ่าอุปกรณ์บนที่อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งแล้วช่วงกำลังเก็บน้องชายจิ๊บก็กรี๊ดจิ๊บแบบว้ายอย่างเงี้ยค่ะจิ๊บก็
เออ
อะไรเขาว่าไม่มีอะไรรีบเก็บของจิ๊บก็อ่ะเก็บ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 แล้วเราก็รีบพุ่งตัวจากห้องหก
อืม
ชั้นหกอย่างเร็ว
อืม
แล้วลงมาที่ชั้นสองชั้นสองเป็นชั้นที่ลิฟต์เปิดครั้งแรกแล้วไม่มีใครเข้า
อืม
อะค่ะพอออกจากชั้นสองมาปุ๊บ คือบรรยากาศมันคนละเรื่องเลยอะค่ะมัน
อืม
มันเป็นบรรยากาศผ่อนคลายสบายหายใจโล่ง
อืม
อ่าพอก็พักที่ชั้นสองเราก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กันก็คือผ่านไปจนอีกวันหนึ่งเรากลับ
ครับ
กลับลำปางขับขับรถกลับน้องก็เล่าให้ฟังว่า
อืม อืม
พี่จิ๊บจำเมื่อวานได้ไหมที่ที่เขากรี๊ดอ่ะ
อืม อืม
จำได้เขาบอกว่า จังหวะที่เขากำลังเก็บของอ่ะแล้วเขาหันหลังมาเขาเห็นเป็นเด็กผู้หญิงนั่งกอดเขาชิดขาเขามากแล้วเขาจะเหยียบ
อืม อืม
แวบแรกเขาคิดว่าเป็นหลาน
อ่า
เขาก็เลยกรี๊ดแต่พอได้ยินเสียงหัวเราะคิกๆเขาหันไปดูอ้าวหลานนั่งอยู่บนเตียง
อืม อืม
แล้วที่เขาเห็นแวบนั้นอะคืออะไรแต่วันนั้นเมื่อวานเขาไม่เล่าเพราะกลัวว่าจิ๊บจะกลัว
อ่า อ่า ครับ
ค่ะเรื่องนี้ก็ กลับมามาเราก็ไม่ได้คำตอบเพราะเราก็ไม่ได้ถามแต่นี่คือแบบเรื่องที่เกิดขึ้น
อ่าอ่า อ่า
ค่ะ มีเท่านี้เลยค่ะ
คุณ คุณจิ๊บคุณจิ๊บรู้สึก รู้สึก อะไรแปลกๆกับเรื่องนี้ไหม มันเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่คือ
เออ
คือ เราเคยได้ยินมาเยอะว่าห้องสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเนาะแต่พอณณอย่างที่คุณแจ็คเคย
อ่า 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 อ่า
พูดบ่อยๆว่าโอกาสและสถานการณ์นะคะบางครั้ง
ครับ
มันมันพอเหมาะ
อืม
จริงๆค่ะ
เอ้ไอ้ไอ้ไอ้ประเด็นห้องสุดท้ายโอเคเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นมุกมันอาจจะเป็นวิธีการขายห้องของเขาเพื่อให้เราเข้าไปพักตัดสินใจได้ง่ายแต่อย่าลืมว่าตอนแรกเขายืนยันออกมาว่าอ๋อพอดีค่ะเหลือห้องสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าคุณจิ๊บ เข้าไปพักที่ห้องห้องมันมีปัญหา
ค่ะ
คุณจิ๊บคะคุณสะดวกย้ายห้องไหมคะห้องมันมาจากไหนอ่ะ
จริง
เอ้ย
เรา
ถูกป่ะ
เราว่า ถูกจิก็เนี่ยค่ะก็เป็นเป็น
ไหนบอกห้องสุดท้ายอ่ะ
เราเราก็เอ๊ะเรามาคิดกันว่าหรือว่าเขาคิดว่าห้องสองห้องชั้นสองที่เขาไม่ปล่อยให้เราเขาเขานึกว่าเราจะไม่ได้ดูวิวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไปคิดอย่างนี้นะคะ
เออ อืม ไม่ใช่ ผมว่ามันมันแปลกคือ มันแปลกหลายอย่างเออมันแปลกหลายอย่างที่ที่ช่างคนนั้นเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเช็ค
นั่นแหละคือช่างแน่ๆ เพราะมันไม่น่าจะใช่อ่าเป็น
ใช่
room service เข้ามาแน่ๆเพราะว่าเรา
ค่ะเพราะเขา
แจ้งช่างไปถูกไหม
ใส่สวมชุดช่างด้วยใช่สวมชุดช่างเสื้อช็อปของช่างหมวกอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วเหมือนกับตะลึงอะไรก็ไม่รู้
ใช่อึกใจหนึ่งจนจนคือคนในห้องจนต้องถามว่า
อืม
ทำอะไรทำไมไม่เข้ามาซ่อมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อเดี๋ยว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 ผมไปตามช่างให้ครับแล้วก็ไปแล้ว
ค่ะ งงจิ๊บงงจริง
แล้วก็กับคำตอบของ reception นะครับว่าอ๋อพอดีช่างไปช่วยพนักงานแผนกต้อนรับต้อนรับลูกค้ามันเป็นไปไม่ได้ไง
ใช่ค่ะอันนี้คือแปลกมาก
ด้วย ด้วยชุดเออด้วยชุดด้วยการแต่งกาย มันไม่เหมาะกับการไปต้อนรับลูกค้าอยู่ข้างหน้า front น่ะถูกป่ะ
แล้วก็ไม่เอาไม่เอากุญแจมาเปลี่ยนให้เราที่ชั้นเราด้วยต้องให้เราลงไปเอาที่ชั้นสอง
เออ โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันว่าโรงแรมเนี่ยมันมันเคยมีอะไรหรือเปล่าแต่มันน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างแหละ
โรงแรมนี้จิ๊บเคยไปพักก่อนหน้านะคะแต่เป็นชั้นเจ็ดก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
เออ อืม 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 เออทุกวันนี้โรงแรมนี้เปิดอยู่ป่ะ
เอ่อยังเปิดอยู่ค่ะ
อุ้ย
ยังเปิด
อ่าโอเคโอเคงั้นเราคุยกันแค่นี้ดีดีกว่าเพราะถ้าเราลง detail รายละเอียดลึกไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะ
ถ้าบอกถ้าบอกทางนี่ทราบแน่นอนค่ะว่าตรงไหนแต่จิ๊บจำชื่อโรงแรมไม่ได้เฉย
มันไม่ดี เออ ไม่เป็นไรดีแล้ว เออนะครับถือว่าครั้งหนึ่ง เคยไป พักโรงแรมที่เรา เราไม่ ไม่ได้อยู่ในแผนของเราไม่ได้อยู่ในแผน
ๆใช่ ค่ะ
ถูกป่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็จะเป็นบทเรียนเลยว่าครั้งหน้าต้องวางแผน
ใช่ค่ะ ต้องจอง
เออต้องจองจริงๆโรงแรมต้องจองนะครับคือมันต้องดูก่อนดูหน้างานก่อนว่ามันโอเคหรือเปล่า ไอ้จังหวะที่
ค่ะ
โทษนะฮะไอ้จังหวะที่ไป อ่า walk in น่ะผมว่ามันเป็นมันเป็นจังหวะที่มันโดน สถานการณ์บังคับซะมากกว่า
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
จังจังหวะแจ็คพอตที่เรา
เออ เออนะส่วนมากอะผมว่ายุคนี้สมัยนี้นะ ไม่ค่อยมีหรอกน้อยที่จะไป walk in เอาจริงๆ
ใช่เหตุการณ์ครั้งนั้นค่ะ
คือนอกจาก นอกนอกจากสถานการณ์มันบังคับแหละ
ค่ะ
อืมโอเคได้ฮะคุณจิ๊บนี่คือหนึ่งเรื่องที่มาเล่าให้พวกเราฟังตื่นเต้นดีเรื่องนี้
ขอบคุณมากค่ะตอนนี้จิ๊บก็ตื่นเต้นมือเย็นมาก
สบายสบายเลยผมอย่างที่บอกว่าคุณจิ๊บเป็นคนที่เล่าเรื่องได้พูดจาได้ฉะฉานมาก
ขอบคุณค่ะ
เออนะฮะขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณจิ๊บนะ
ยินดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android